เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาดู การ ทำฮูนะครับ แบบติดไฟได้เองนะครับ ว่า มันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นฮูของหมอซานนะครับ เอามาทำให้ดู นะครับ รอสักครู่นะครับ มาดูกันครับ ควันขึ้นแล้วครับ น่าติดแล้ว นี่นะครับ นี่นะฮะ ไม่ต้องใช้ไฟแช็กไม่ต้องใช้เทียนอะไรไปจ่อไปจุดแรงสิ้นนะครับ ไฟติดเองนะครับ มันทำได้ครับ มอดเป็นจุนเลยครับแป๊บเดียว ให้ชมกันแค่นี้นะครับแต่ผมไม่บอกนะฮะ ว่าเคล็ดลับมันทำยังไงเพราะว่า ถ้าบอกไปเนี่ยมันจะมีพวกมิจฉาชีพเนี่ย เอาเทคนิคเนี่ยไปหากินหลอกลวงผู้คนกันอีก เพราะอันนี้แค่เอามาทำให้ดูเฉยๆว่ามันสามารถทำได้โดยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์หรืออะไรทั้งสิ้น